สวัสดีค่ะโค้ชจิ๊กค่ะ วันนี้นะคะโค้ชนำเทคนิคนะคะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะมาฝากทุกๆคนนะคะใครก็ตามนะคะที่ตอนนี้นะคะที่บอกตัวเองอุ้ยฉันไม่กล้าฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลยอุ้ยฉันไม่กล้าที่จะลุกมาทำอะไรเลยฉันกลัวทำมันไม่ดีฉันกลัวทำแล้วจะมีคนหัวเราะเยาะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีกันนะคะเป็นคุณสมบัติเลยนะคะก็คือความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเมื่อไหร่ที่คุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเองขาดความมั่นใจในตัวเองมันจะทำให้คุณนะคะไม่ประสบความสำเร็จไม่ไปสู่เป้าหมายนะคะแต่วันนี้ถ้าคุณนะคะอยากเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมั่นใจในตัวเอง อยากจะเป็นคนกล้านะคะคุณนะคะสิ่งแรกคุณต้องบอกตัวเองก่อนนะคะจากที่เคยบอกตัวเองอุ้ยฉันคงทำไม่ได้หรอกอุ้ยฉันมันไม่มั่นใจเอาซะเลยอุ้ยฉันกลัวทำออกมาไม่ดีอุ้ยถ้าฉันทำไปแล้วคนจะหัวเราะเยาะฉันไหมเนี่ยเห็นไหมคะเมื่อไหร่ที่คุณมีคำพูดแบบนี้ให้กับตัวเองนะคะมันจะคอยตอกย้ำตัวเองตอกย้ำตัวคุณเองว่าคุณยิ่งไม่กล้าเข้าไปใหญ่ให้คุณเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนคำพูดใหม่เปลี่ยนพลังนะคะใส่พลังให้กับตัวเองใหม่เช่นนะคะฉันเป็นคนที่โคตรมั่นใจในตัวเองที่สุดฉันเป็นคนที่โคตรทรงพลังที่สุดอุ้ยฉันหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณบอกกับตัวเองแบบนี้บอกซ้ำๆบอกทีๆบอกบ่อยๆจนจิตใต้สำนึกของคุณนะคะเขาเชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้นจริงๆเมื่อนั้นนะคะคุณจะเริ่มนะคะมั่นใจในตัวเองคุณจะเริ่มนะคะกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำในบางสิ่งบางอย่างที่คุณนะคะไม่เคยทำนะคะข้อต่อมานะคะก็คือการที่คุณต้องฝึกฝนนะคะคุณรู้ไหมว่าความเชื่อมั่นหรือความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันเกิดจากการฝึกฝนนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆนะคะเราจะมั่นใจเลยเราจะกล้าเลยนะคะเช่นวันนี้ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าลุกขึ้นมาไลฟ์สดลุกขึ้นมาสร้างตัวตนหรือเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องกลัวทำไม่ดีกล้าๆกลัวๆพูดไม่เก่งคุณรู้ไหมคะว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดไม่มีใครที่จะพูดได้เก่งในทันทีทุกคนต่างก็ ผ่านการฝึกฝนผ่านการนะคะลงมือทำตอนแรกๆมันอาจจะยังไม่ดีแต่เมื่อไหร่ที่เรานะคะทำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะแล้ววันนั้นนะคะแล้ว วันที่คุณมั่นใจอ่ะมันจะเริ่มมี คุณจะเริ่มสร้างความมั่นใจ คุณจะเริ่มมีความมั่นใจ เพราะคุณทำมันบ่อย การทำบ่อย การทำถี่ๆหรือว่าการฝึกฝนตัวเองเนี่ย มันจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง มันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเรานะคะ ฝากไว้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ